ติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย 8 ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่ใน Sword of justice นะครับผม วันนี้ขออนุญาตมาพาเก็บศิลาจารึกนะ อันนี้มีคนถามนะครับ ศิลาจารึกตรงนี้นะครับส่งมอบไทยศิลาจารึกทั้งหมด เพราะฉะนั้นเดี๋ยวมีขออนุญาตพาไปรวมเลยแล้วกันนะ เอาทีละจุดเลย เดี๋ยวเราไปดูในจุดที่ส่วนจุดแรกเลยแล้วกันนะครับ จุดแรกนะครับ 368164 นะครับ ตรงหมีนะ นะครับ 368164 นะครับ มาเสร็จจะเจอน้องหมีครับ จัดการมัน เอาน้องหมีเจอแบ็คมิจิกเชียนซะหน่อย นี่ไงเจอดูดพลัง เสร็จแล้วเปิดกล่องเก็บเลยครับ งับเข้าให้ อันนี้ไม่ใช่ครับ ต้องเก็บครับ นี่ เราก็จะได้ภาพมา1แล้วนะครับ ต่อไปเป็นส่วนเศษภาพด้านใต้นะครับ อยู่ที่ 445901 นะครับ มาตรงนี้แล้วก็กดเก็บได้เลยครับ หมับเขาให้ เหมือนเราขโมยเขาเลยมา ได้เสร็จแล้วครับ อันนี้เราสามารถส่ง quest ลิงก์ให้ได้ด้วยนะครับ นี่เราก็จะได้ชิ้นส่วนภาคใต้มานะครับผม เก็บอีกทีได้ไหม เขาบอกว่าเก็บแล้วเก็บเลย โอเค ต่อไปเป็นในส่วนเศษภาพตะวันตกนะครับ มาที่จุดหมีเลยครับ 989 993845 นะครับ ตรงจุดหมีนะครับ มาเสร็จแล้วจะเจอพี่เสือก็จัดการโค่นมาเลยครับ เฮ้ย พี่เสือจะสู้กับเราเหรอ ได้เลย โอเค พี่เสือมอดมวยมรณานะ ตรงนี้จะมีกล่องหนึ่งครับ แล้วก็มีในส่วนเก็บเนี่ยแหละครับ เราก็จะได้เศษตะวันตกแล้วนะครับผม นี่เห็นนะ เศษตะวันตกนะครับ ของผมก็แค่ 2,020,000 C1 เกลือมากครับ สู้ๆนะครับผม ต่อไปเป็นส่วนเศษภาพด้านเหนือนะครับ 80295 ตรงจุดของหมีเลยนะครับ นี่มาได้เลยครับ งับเข้าให้ กดนะครับ แวบ เย่ เราก็จะได้เศษภาพด้านเหนือมาแล้วนะครับ โอ้ มีกล่องแล้วก็อย่าลืมเก็บด้วยนะครับ ที่เราจะวางก็คือ 487824 ตรงจุดหมีเลยครับ นี่ เราก็สามารถเอามาวางได้เลยครับ ตรงนี้เลย งับเข้าให้ ต่อไปจุดที่3นะครับ ก็คือ 925708 ครับ ตรงหมีได้เลย กดได้เลย นี่ มันก็จะมี นี่ ใส่เลยครับ งับเข้าให้ เรียบร้อย อึ๊บ โอเค นั่นตะกี้เราได้นะ นี่มาที่ 72189 ตรงจุดหมีนะครับ โอ้โห ที่มันซับซ้อนมากเลยกว่าจะเจอแต่ละที่นะครับ นี่เลยมาตรงนี้เห็นไหม มันจะมีที่ใส่อยู่ครับเนี่ย นี่ อ้าว แล้วเสือมันเข้าไปไงวะนั่นแหละ เอาเรื่องจัดๆ อ่ะ กดว่าซ่อมแซมเลยครับ นี่เราก็จะใส่นะครับ นี่ เอาใช่ไหม โอเค ไปอีกรูปหนึ่งนะครับ โอเค อ่ะ จุดต่อไปนะครับ มาที่ 329212 นะครับ จุดตามหมีนะครับ ที่ใส่นะ มาตรงนี้เสร็จแล้วกดเข้าซ่อมแซมเลยครับ อันนี้ใส่นี่เลย โชเด ครับผม ใส่ไปครับ นั่นแหละครับ ถูกต้อง โอเค อย่าลืมไปเก็บกล่องข้างบนด้วยนะครับ ถ้าไม่เก็บกล่องเดี๋ยวมันไม่ผ่าน โอ้โห เปิดกันตรงนี้ทีเดียว อ่ะ โอเคครับ อ่ะ หลังจากนั้นนะครับ เพื่อนๆมาส่งเลยครับ ที่ 576879 นะครับ กดสนทนาเลยครับ แล้วก็กดคำว่าส่งมอบศิลาทั้งหมดเลย นี่ครับ ส่งไปงับเข้าให้เรียบร้อย เราก็จะได้กล่องสุดท้ายแล้วนะครับ หมับเข้าให้ แล้วได้ของรางวัลต่างๆมากมายนะครับ ต่อไปเป็นในส่วนสุนัขจิ้งจอกหาจากไหนนะครับ ก็คือกิจกรรมมิตรภาพแห่งเซียนนั่นเองนะครับ นี่จิ้งจอกจูชานะครับ สุดหน้าสุดคิ้ว นี่เราสามารถเอาคะแนนมาแลกเจ้าสุนัขจิ้งจอกได้นะครับ แล้วก็จะมีท่า เสียงพิณและการไล่รำของกะเหรี่ยงนั่นเองนะครับ วิธีการเล่นก็คือให้เล่นซ่อนแอบครับ โอ้โห เป็นฝ่ายไล่จับ อ่ะ เดี๋ยวลองเล่นให้ดูครับ ก็คือเห็นไหม ถ้าเกิดสมมติหมีเป็นฝ่ายไล่จับอย่างเงี้ย ก็คือ2คนข้างบนต้องไปจับข้างล่างนะ เขาก็จะเป็นแบบ ซ่อนหินซ่อนอะไรอย่างเงี้ย เราต้องไล่จับให้ได้ครับ แต่หมีบอกเลยนะ หมียังเล่นไม่เป็นเลย ยังงงอยู่เลยเนี่ย เนี่ยเราต้องดูเขาครับ เห็นไหม เนี่ยเขาวิ่งเข้าไปตรงดอกไม้ตรงนั้นเสร็จแล้วเนี่ย มีเห็นแล้วเนี่ย 1แล้ว เนี่ยเราต้องมองครับ ก็คือถ้าเกิดฝั่งตรงข้ามเนี่ย เขาต้องวิ่งไปไกลๆ อ่ะ นั่นน่ะ เห็นเสือเดินแล้วนั่นน่ะ นั่นน่ะ เสือมันไม่เดินได้หรอกครับนั่นน่ะ เนี่ย เห็นตรงพุ่มไม้แวบๆเนี่ย น่าจะใช่มั้ง ไม่แน่ใจเหมือนกัน ตรงเนี้ย เนี่ย เสือเดินได้ไงเนี่ย เสือ
此言
อ้าวเรียบร้อยจับเรียบร้อยแล้วครับ อ้าวชนะแล้ว อะไรวะเนี่ย เหมือนจะจับได้ตัวหนึ่งแล้วชนะเลยอ้าวเรื่อง อะไรวะเนี่ย มึนหัวเลย หรือเขาออกเปล่าไม่รู้นะเดี๋ยวลองอีกตาหนึ่งนะครับคิดซะว่ามันเป็นเกมสนุกสนุกขำๆอ่ะแต่เกมนี้มันก็เข้าใจทำนะมีอะไรนู่นนี่ให้เราทำตลอดนะครับ ชนะเฉยเลยตะกี้หมีกดจับอ่ะได้คนหนึ่งแน่ๆอ่ะ ขออนุญาตลุยต่อครับ ถ้าเกิดเราเป็นคนหนีอ่ะอย่าเดินไปตรงวาร์ปนะเพราะว่าเห็นว่าตะกี้เห็นหมีเป็นคนจับมาหมีมองเข้ามามันเห็นไงเราต้องเดินไปไกลๆเลยอ่ะ เอาครับโอเคหมีไปฝั่ง หนีบ้างละ อันเนี้ยเดี๋ยวเราต้องดูก่อนเลยเนี่ย ชินหลังกับเทียทวยไมอะไรเนี่ย เขาจะอยู่ตรงวาร์ปใช่ไหมเราต้องไปไกลๆตรงวาร์ปเขาจะไม่เห็นเรานะ ไม่เป็นไรครับเล่นให้ดูขำๆมันจะได้แบบเพื่อนๆจะได้แบบเข้าใจอะไรอย่างเงี้ยนะ อ้าวเล่นแล้วเหรอชิบหายละเดี๋ยวมันอยู่ตรงไหนวะหมีไม่ได้ดูเลย ตรงวาร์ปอะวาร์ปเขาอยู่ตรงไหนอะ โอ้โหกูยังไม่ได้เล่นเลยอ่ะแปลงร่างเป็นดอกบัวแม่งตรงนี้เลย เขาวาร์ปน่าจะไปอยู่ตรงนู้น เนี่ยเราก็พยายามแปลงร่างให้เนียนๆครับให้มันกลมกลืนกับสถานที่อย่างเช่นแบบเห็นนะมันมีดอกบัววางอยู่เราก็เป็นดอกบัวอะไรอย่างเงี้ยนะไม่ใช่แบบตรงนี้เป็นดอกบัววางเราเป็นหินเขาก็จับเราแน่นอนอ่ะ เรื่องหมีไม่โดนคนแรกเลยอย่างน้อย เพื่อนๆเห็นเวลาป่ะ2 นาที 40 นาทีก็คือเราจะต้องอะไรครับเราก็จะต้องรอให้ เขาอยู่ตรงนี้เลยนี่ว่าโอ้โหกูโดน เฮียเกือบโดน โอ้ยาอุ้ยรอดเฮ้ยโอ้โหจะรอดอยู่แล้ว แตกครับ รู้สึกเหมือนที่จับเมื่อกี้เขาจะอยู่ทางขวา เอาโอเคก็เป็นว่าดูขำๆแล้วกันเนาะเอาเป็นว่าดูวิธีเล่นแล้วกันครับเนี่ยเห็นว่าเขาก็ต้องพยายามเนี่ยวิ่งไล่จับให้ครบให้หมดครับ ตอนนี้โดนจับไป2แล้วเหลืออีก2คนเนี่ยแต่ถ้าเกิดสมมติ2คนสุดท้ายเนี่ย เวลาเหลืออยู่ประมาณ2นาที3วิเนี่ยถ้าเวลาหมด2คนฝ่ายที่เป็นคนหนีก็จะชนะนะครับประมาณนี้ โดนจับคนแรกตลอดเลยชิบหาย เอ้ยหมีโดนคนที่2เว้ยมีคนโดนก่อนหมี อยู่ได้10วินะกูโคตรเก่งเลยเหี้ย ไม่ถนัดเรื่องนี้จริงๆนะ <laughs> ดอกบัวแตกเลย มันมีวิธีไปดูเพื่อนเราเปล่าวะอยากไปดูเพื่อนเราเป็นไงบ้าง ชิ้นหลังเขาจับแหลกเลยว่ะ อันนี้คือเขาเดินมาเขากดวาร์ปอย่างเดียวเลยเขาไม่สนนะกูเดินทุกท่วงท่ากูกดแม่งจับแม่งอย่างเดียวเดี๋ยวมันต้องเสร็จกูแน่เอาเนี่ยเห็นเพื่อนหมีแล้วเป็นกวางอยู่ตรงนั้นนะกวางเดินได้เนี่ย รู้สองคนนี้เขาเอาเรื่องว่ะ โอ้โหเขาเดินไปกดทุกย่างก้าวอ่ะเออเดินไปตกจับทุกย่างก้าวอ่ะ อ้าว เอาทำไมคุณ เดินได้ไหมเนี่ย อ้าว ตอนนี้คือใครเนี่ย เนี่ยเหลืออยู่50วิครับถ้าเกิด ฝั่งอ๋อพวกเรานี่เองเห็นนะอันนี้เขาเนียนอันนี้เขาเนียนเขาเนียนทำมาหลบ คือเอาง่ายๆนะเนี่ยถ้าเกิดอีก40วิเนี่ยอีก2ฝั่งล่าจับไม่ได้ใช่ไหมครับ เราก็ชนะ เราได้คะแนนด้วยนะต่อให้เราโดนจับคนแรกๆเราก็ได้คะแนนถ้าฝั่งเราชนะนะครับโหนี่เขาเล่นเนียนมากเพื่อนสังเกตเห็นไหมเขาจะทำเป็นหยุดเหมือน NPC อ่ะ แล้วก็ทำเป็นเดินสัก2ก้าวแล้วก็หยุดอะไรอย่างเงี้ยนะเออเข้าเรื่องว่ะ เออมีเนียนเนี่ยนั่นน่ะเดินเดินทำเหมือนคอมไงทำเหมือน PC ทำเหมือนแบบพวกเออ เขาไปไหนแล้ววะไอ้สองคนนั้นอะ หมดเวลาแล้วครับรอดแล้วเนี่ยชนะนะ เออชนะนะครับก็เอาเป็นว่าแนะนำวิธีเล่นแล้วกันนะครับ เนี่ยถ้าเล่นอย่างโปรต้องเล่นแบบเขาเนี่ยแหละเออคนเนี้ย เย้ชนะเฉยเลยอยู่กูอยู่ได้ตั้ง20วินะโคตรเก่งเลย เนี่ยถ้าเกิดฝั่งเราชนะเราก็ได้คะแนนเห็นไหมเนี่ยเราก็สามารถเอาคะแนนตรงนี้ไปซื้อของได้นะครับประมาณนี้